ครับครับสวัสดีครับสวัสดี FC คนประกาศร้อยเอ็ดครับแล้วก็วุฒิชัยอะไรก็ร้อยเอ็ดครับผมอ่ะเจอกันวันนี้ กับเช้าวันที่เท่าไหร่นะ30 กันยายนครับเป็น วันเกิดหรือว่าวัน อะไรล่ะฉลองความยินดีของท่านนั่นแล้วกันครับครูบาอาจารย์ครับที่ก่อตั้งรถแห่เรามานะ เนี่ยรถแห่เราวันนี้จะได้ออกงานอยู่ที่บ้านลาดพัฒนาครับจบปลายทางอยู่ที่บ้านหนองไฮ อำเภอกำลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะครับเป็นงานเกษียณถ้าผมดูนี่ก็น่าจะเป็นงานเกษียณครับ แต่ถ้าเป็นงานแต่งคงไม่ใช่เพราะว่ามันเริ่มเที่ยงครับผมเริ่มเที่ยงเริ่มการแสดง ครับน่าจะจบอยู่ที่ประมาณบ่าย 3 โมงซึ่งวันนี้ผมจะนัด ส่งรถคันของท่านผอ.ครับผมหนึ่ง ครับของ ป๋าอยู่ที่ อำเภอเพนหนึ่ง ครับไปแล้วไปไม่ถึงดวงดาวครับรถพังก่อนครับดีแม็กครับปั๊มหัวฉีดหลุดครับแป๊บหลุดครับแม่ปั๊มแตกครับผมก็เลยได้กลับมาตั้งหลักใหม่ก่อนครับเดี๋ยวเราจะไปส่งใหม่ครับ ครับแล้วก็ของพี่ทรายครับอยู่ที่กทมลำลูกกาครับสั่งติดพ่วงข้างใหม่อีกคันนึง ครับผมอันนี้คือเบื้องต้นแล้วก็มีพิเศษครับก็ขอขอบคุณครับป้าป๋าจากลำไยซาวนะฮะ ลำไยซาวอยู่ที่อำเภอ โนนสะอาดอุดรธานีนะฮะนี่ รถท่านเมื่อวานนี้ผมยุ่งยากกับการ อะไรล่ะ วิ่งซื้อรถวิ่งซื้อพ่วงข้างแล้วก็ จัดทำ อะไรส่งลูกค้าอยู่นะฮะนี่พ่วงข้างเราก็มีสต็อกเยอะครับทั้งจะมีสีแดงนะฮะ เนี่ย สีแดงสีบอล สีเขียว แล้วก็สีดำนะมีหลายสีพูดง่ายก็คือมันมี FC สั่งครับสั่งก็จะมีสีเขียวที่บอกว่าเป็นหัวหน้าเกษตรอำเภอนะฮะ ต่อไป FC ครับรถเยอะครับเหมือนเดิมนะฮะ นี่ สั่งได้ครับออเดอร์เรามีครับสต็อกเราไว้ให้ครับผมเพราะว่าช่วงนี้เงินหมื่นดิจิตอลออกครับไม่พอขายไม่พอจ่ายครับ ไม่พอส่งออกครับก็เลย ไปติดต่อโรงงานผลิตได้เลยตรงนี้สั่งมาเลย 3,500 ส่งฟรีเฉพาะตัวพ่วงมาดูใกล้ก็ได้นี่3,500 ส่งฟรีนะฮะ ครับ เป็นเหล็กแป๊บกาวไนท์หรือว่าเหล็กแป๊บน้ำประมาณนี้ครับเหล็กขาวพูดง่ายผมเรียกว่าเหล็กขาวแล้วกันหนึ่งจะไม่ขึ้นสนิมถึงจะขึ้นก็ยากมากแล้วก็ช้าครับผมต่างกันกับเหล็กดำนะเหล็กดำที่ผมเคยทำเอง ครับแล้วก็ความง่ายก็หนึ่งมันจะแข็งแรงกว่ากันสอง อายุการใช้งานยาวขึ้นครับสามก็คือสีสันครับผมเลือกสีได้ครับนี่อย่างสีเขียวงี้สีเขียวก็จะเป็นหัวหน้าเกษตรที่สั่งผมไว้มาเอาที่นี่มาแล้วก็สั่งยอดรถมาเลยครับผมอย่างบางท่านไม่ชอบก็สีบอลก็ได้ครับ ครับ ปกติเราขายแค่2สีนะฮะมีสีแดงกับสีน้ำเงินครับผม ตอนนี้มีเพิ่มมาใหม่ก็จะมี3สีกับสีบอลสีเขียวสีดำครับที่มัน เพิ่มเติมเข้ามาก็ FC ได้สามารถสั่งได้เลยครับสั่งเฉพาะตัวพ่วงก็ได้จัดส่งได้ทั่วไทยนะฮะหรือท่านไหนอยากจะสั่งพิเศษใส่ล้อแม็กครับล้อแม็กคืออะไรก็แม็ก3ทางที่ผมเคยพูดไว้นะ แม็ก3ทางตัวรถด้วย2ซาเล้ง1ก็เป็น3นะฮะหรือจะเอาแบบธรรมดาครับผมก็จะเป็นล้อซี่ลวดครับล้อซี่ลวด ก็ส่งได้เหมือนกันนะฮะประมาณนี้ครับผม จากป้าป๋า ลำไยซาว อำเภอโนนสะอาดใช่ไหม นี่แหละแล้วก็อุดรธานีครับผม เจ๊มาดามจากโกสุมพิสัยครับผมอำเภอขัวไร่ครับผมมหาสารคามนะฮะอีกหนึ่งลำสีแดงนี่มีเยอะ พี่ชายจากขอนแก่น 110 ไอสตาร์ทมือติดพ่วงข้างสีแดงอีกหนึ่งคัน ครับผมแล้วก็จะทำเป็นต้นแบบของคนพิการที่ไม่มีขานะฮะ ไม่มีแขนข้างหนึ่ง ผมจะทำออโต้อีกหนึ่งคัน ลองดูว่ามันจะไปได้ไหมนะฮะตอนนี้ กลุ่มเปราะบาง สาวแก่แม่ไม้คนพิการอันนี้ไม่ได้ว่าบุรีท่านนะคนพิการ หูหนวกตาบอดก็ได้ก่อนเพื่อนเลยเป็นกลุ่มที่1นะฮะโอเคนะครับผมอันนี้ฝากด้วยสำหรับผู้พ่วงข้างนะฮะส่วนรถเวฟร้อยหรือว่าเวฟมือสองเราก็มีนะ รถเวฟร้อยมือสองเรามีเยอะ ตอนนี้ก็มีคน สอบถามเข้ามาวันละ10 สายเกือบ20 สายครับจะหาราคาพอใช้งานครับทั้งเวฟร้อยนะนี่เรามีเยอะเราสต็อกไว้เยอะครับตอนนี้นี่ ครับแต่เรายังไม่เก็บงานให้นะฮะถ้าเก็บงานก็จะอยู่ที่ประมาณเนี้ยนี่ ประมาณ สีน้ำเงินนะครับ นี่ตัวนี้ นี่ตอนนี้ก็ตัวอ้วนกำลังจะไปโรงเรียนครับนี่ก็อยู่ประมาณนี้ถ้าเห็นตอนนี้ก็เห็นเป็นซากเป็นโครงอยู่นะฮะเรายังกำลังเก็บงานให้ล้างอาทิตย์ให้ครับถ้าทำออกมาก็ ประมาณนี้ครับผมชุดสีใหม่ก็ได้สั่งพิเศษใส่ไงครับใส่ล้อแม็กหน้าหลังก็ได้หรือจะใส่ชุดสีแค่ชุดสีเฉยๆก็ได้หรือจะตามสภาพถ้าจะได้ถูกก็เอาตามสภาพถ้าอยากได้ดีก็เปลี่ยนชุดสีใหม่หมดเลย ถ้าพิเศษใส่ไข่ก็ใส่ล้อใหม่ใส่ยางใหม่ครับอยู่ที่งบครับ งบน้อยงบมากโทรถามได้ครับแต่ว่าไม่ใช่ว่า 3,000 นะ 4,000 ประมาณนี้ไม่มีขั้นต่ำตอนนี้ก็อยู่ที่ 8,500 11,000 13,500 15,500 18,500 20,000 ถ้าต่ำกว่าราคา 15,000 จะไม่มีเล่มหรือถ้ามีก็เป็นบางคันก็ลองสอบถามได้ว่าผมให้ตัวไหนได้บ้างครับผมถ้า <coughs> ถ้าขอไปครับพี่ถ้าไม่ได้ลงทุนเยอะก็จะให้ราคานั้นได้ครับผมอันนี้ฝากไว้ด้วยนะอ่ะโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก FC ครับแค่ ทำคลิป ทักทาย <coughs> บอกว่ามี ออเดอร์ซาเล้งเยอะ รายงานตัว ครับชื่อลูกค้า FC ที่ สั่งเข้ามาใหม่ครับถ้าไม่เห็นชื่อแกไม่สบายใจพูดง่ายผมรู้เลยครับผมรู้แน่นอนว่า FC เป็นแบบนั้นแน่นอน ก็เลยเอ่ยชื่อให้ท่านเห็น ช้าหรือเร็ว ผมก็อธิบายให้ฟังว่ารถอาจจะเสียนะฮะไม่อาจละรถเสียแล้วก็ทำยังไม่ทันวันนี้เราขอตัวครับขอตัวสั่งออเดอร์มาเลยวันนี้เราขอตัวทำโรงทานก่อนตอนเช้านะฮะนี่กำลังแต่งตัวจะไป ครับตามด้วยออกงานรถแห่ตอนเที่ยงครับแล้ววันนี้ก็จะเกือบทั้งวันนะเราจะไม่ได้ทำงานหรือว่าเปิดร้านเลย นะฮะอันนี้ฝาก FC ได้เข้าใจไปด้วยนะครับให้ได้ ชี้แจงให้ฟังนะครับ อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ขอยุติทำคลิปแค่นี้ก่อน FC ครับเยอะครับไม่รู้อะไรเป็นอะไรแต่ละวันโอเคมาออเดอร์พ่วงข้างมาเลยสั่งราคามาเลยนะจะเอาราคาไหนบอกมานะครับครับผมบ๊ายบายครับสวัสดี